สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องพัสดุกล่องนี้กันนะคะ ก็คือสั่งจาก แอดไลน์ Dior Shop นะคะ เพราะว่าตอนแรกเราไปสั่งใน เว็บไซต์แล้ว แล้วมัน ไม่มีของแถมมานะคะ ก็เลยไปสั่งใน แอดไลน์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นกล่องของแถมเพราะไม่ได้สั่ง ก็อันนี้แถมเสื้อ มาด้วย เป็นของวานิลิน แกะออกมาแล้วคือกลิ่นหอมมากเลยนะคะ แล้วก็ นี่สิ่งที่เราสั่งนะ มาดูสิ่งที่เราสั่งกันก่อนว่าเราสั่งอะไรไปบ้างนะคะ เป็นลิสต์รายการที่เราซื้อนะคะ ที่เราสั่งก็จะเป็นลิปบาล์มซึ่งเป็นตัว refill นะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นลิป สีเจ็ดศูนย์สอง อ่ะ โทษค่ะ สีเจ็ดสองศูนย์ แล้วก็อันนี้จะเป็น ตัวมาสคาร่า เป็น waterproof นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิว สามตัวตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ คูชั่นที่สั่ง ตัวนี้ที่เราสั่งมาจะเป็นตัว N หนึ่ง N นะคะ สี Natural น่ารักมาก ตลับน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เขาแถมมานะคะ ก็จะเป็น Miss Dior เนาะ แล้วก็เป็น น้ำหอมนะคะ แล้วก็มีตัวเซรั่มให้ด้วยนะคะ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ของแถมสำหรับเซตนี้ที่เราสั่งซื้อมูลค่า ห้าพัน อ่ะ ครบ หกพัน นะคะ ก็จะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาให้อีก น้ำหอมนะคะ แล้วก็มีรองพื้นด้วยกระเป๋าตัวนี้สีครีมนะคะ เอาไว้ใส่เครื่องสำอางได้นะคะ ข้างในจะมีเขียนว่า Christian Dior Perfume นะคะ แล้วก็ถ้าเรามีโค้ดอะค่ะ ก็คืออันเนี้ยเราทักไปในแชทของ อ่า แอดไลน์ Dior นะคะ ก็คือเขาก็จะมีโค้ดมาให้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ สำหรับคนที่ได้โค้ด เป็นเสื้อยืดนะคะของวานิลิน
ค่ะ ก็หากว่าถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ลองเข้าไปเลือกสินค้าจาก shop dot dior dot co dot th ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ลองกดดูนะคะว่าถ้าเรากดมาแล้วเนี่ยจะมีของแถมอะไรบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะเข้าไปแอดไลน์ก็ได้ค่ะ แอดไลน์ Diorthailand นะคะ